สวัสดีครับบ้านหวย Channel ครับ คลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ วันอังคารหน้านี้ที่จะถึงนี้นะครับ ในคลิปนี้จะนำเสนอชุด 3 ตัว สุดซอยนะครับ3ตัวสุดซอยนะครับ เป็นคลิปที่ 20 สำหรับปี 64 แล้วก็คลิปที่ 6 สำหรับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องสุดซอยคำว่าสุดซอยก็คือว่าเราจะทำ3ตัวตรงจับ 1,000 ชุดให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ ให้เหลือน้อยที่สุด นะ โดยใช้ตัวเคลียร์นะครับมา 110 หน่วย 3 ตัวนะครับ แต้ม 110 หน่วยแต้ม 10 หน่วย แล้วก็ตัว มาไม่ครบตัดนะครับ แล้วก็ 8 ตัวมาครบ ใช้หลายๆอย่างนะครับ เพื่อ ทำให้มันเหลือน้อยที่สุด อันนี้การทำให้เหลือน้อยที่สุดมีโอกาสหลุดก็สูงนะครับ ผมจะให้ดูแนวทาง ก่อนนะครับงวดนี้นะครับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ผมจะวางหลักร้อยตัวเดียว วางเลข 4 ตัวเดียวนะครับ วางเลข 4 ตัวเดียวแล้วก็ตัดด้วยแต้มนะครับ3ตัวมาครบ3ตัวมาครบแล้วก็ตัดด้วยแต้มนะครับ แต้ม110หน่วยแต้ม10หน่วยแล้วเคลียร์ด้วย ตัดด้วย3ตัวมาไม่ครบหรือตัวตัดโต๊ดเต็งนะครับ แล้วก็9ตัวมาครบ ทุกหลักนะครับ ก็จะทำให้ได้เหลือน้อยลงนะฮะ ก่อนจะให้ดูงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ผมก็อยากจะให้ดูงวด วันที่ 17 มกรานะ ที่เราให้หลักร้อยเป็นเลข 3 นะครับก็พอดีเข้านะ วิธีทำเราก็จะทำแบบนี้นะฮะ ก็1เราก็เอาชุด3ตัวที่มันมานะฮะ3ตัวมา110หน่วย1ตัว ยกตัวอย่างนี้นะฮะอย่างงวด ที่ออกวันที่ 17 มกราออก395นี่นะ395เราจะเอา3ตัวเนี่ยนะที่มันมา110หน่วย1ตัวเนี่ย ไปวางที่110หน่วยนะครับ วางที่110หน่วยนะครับ แล้วก็ตัดด้วยแต้มครับตัดด้วยแต้ม110หน่วย แต้ม110หน่วย ในงวดนี้ก็ตัด1 2 3 4 5ก็เหลือแต้ม0แต้ม6แต้ม7แต้ม8แต้ม9นะครับ แล้วตัดด้วยแต้ม10หน่วย7ตัวนะครับ7ตัว ตัด1 8 9ทิ้งนะฮะ แล้วก็8 9ตัวมาครบนะครับ9ตัวมาครบวันนี้ขาดเลข7นะครับ วันนี้ขาดเลข7ผมจะให้ดูชุด9ตัวมาครบเนาะ <coughs> จะไปวางไว้ตรงไหนนะ เอาขาดเลข7ก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ตัดด้วย ตัดดับโต๊ดตัดดับเต็งนะฮะ ชุดนี้นะฮะ3ตัวนี่นะฮะ ในชุดแรกนี่ก็เป็น ดับโต๊ดแบบไม่เบิ้ลนะฮะ แล้วในชุดที่2นี่ตั้งแต่001นี่มาถึงสุดท้ายนี่ ก็ตัดด้วยโต๊ดเบิ้ลหามนะครับอย่างในงวด <coughs> วันที่17มกราก็จะเหลืออยู่34ตัวนะครับ34ตัวออก395นะฮะนี่ก็ถูกนะฮะ ก็วางหลักร้อยถูกนะครับ อันนี้จะให้ดูงวดวันที่16กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี่เลยก็ทำลักษณะเดียวกันนะฮะ ทำลักษณะเดียวกัน ก็ขอเรียนให้ทราบว่ามันเสี่ยงนะฮะมันเสี่ยง เพราะจากทั้งหมด1,000ตัวเนี่ยเราทำให้เหลือน้อยตัวให้เหลือ10กว่าตัวเนี้ย ก็ทุกคนก็รู้ครับมันเสี่ยงแน่นอนนะครับ ก็ของพวกนี้ก็ไม่แน่นะฮะมันก็อาจจะติดได้ถูกได้ผิดได้นะฮะโอกาสผิดสูงมากกว่าถูกนะฮะ โอกาสถูกก็มีอยู่นะฮะ ครับอันนี้ก็คือสุดซอยงวดวันที่ วันอังคารที่16กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะฮะ ที่16เดือน2 64นะฮะ ตัดแล้วนะฮะโดยการทำวิธีที่ให้ดูเมื่อครู่นี้นะฮะ ก็จะเหลืออยู่19หางตรงๆนะฮะรวมเบิ้ลนะครับ รวมเบิ้ล ก็ลองเสี่ยงดูนะฮะสักตัวละ10บาทสมมติว่าท่านซื้อตัวละ10บาท ก็เป็นเงิน190ใช่ไหม190บาท อาจจะได้เงิน 5,000 ได้นะฮะ อาจจะได้เงิน 5,000 ก็เรียกว่าเสี่ยงนะฮะอย่างนี้เรียกว่าเสี่ยง ครับ ลงทุนแบบเสี่ยงนะฮะ ลงทุนแบบเสี่ยง ครับอันนี้ก็เรียกว่าชุดสุดซอยนะครับ สุดซอย3ตัวบนนะครับงวดวันที่16เดือนกุมภานะครับวันอังคารหน้านี่เองนะครับ วันนี้ก็วันนี้วันอะไรวันศุกร์เนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเหลือ4วัน โอเคนะครับถ้าท่านอยากเสี่ยงก็ลองดูนะฮะ ก็ทำมาให้ดูนะฮะ ผมก็คิดว่าผมจะเสี่ยงด้วยเหมือนกันนะ <laughs> ทำเองต้องเสี่ยงเองนะ เราก็มั่นใจว่าถ้าทุกอย่างเอาอยู่นะฮะ มันก็โอกาสถูกก็มี แต่ได้บอกแล้วว่าความเสี่ยงย่อมสูงฮะจาก1,000ชุดเหลือ19ชุดเนี่ย ยังไงมันก็เสี่ยงอยู่แล้วท่านก็รู้นะฮะ ครับ แต่ความเสี่ยงนั้นมันก็เป็นไปได้นะฮะความเป็นไปได้มันก็มีนะฮะแม้แต่จะ 1% หรือไม่ถึง 1% ก็ตามแต่โอกาสความเป็นไปได้ก็มีนะครับ โอเคนะครับชุดสุดซอย3ตัวบนนะครับงวดวันที่ 16วันอังคารที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะขอให้ ท่านเล่นชุดโต๊ดดีกว่านะ ผมได้ทำชุดโต๊ดใหม่นะโดยเอา3ตัว 3ตัวเนี่ยถ้าหากว่าเอาไปวางแล้วตัดด้วยแต้ม110หน่วยนะฮะ มันก็จะเหลือชุดโต๊ดประมาณ50กว่าชุดนะโอกาสถูกก็สูงนะครับ50กว่าชุดนี่ชุดโต๊ดเนี่ยถ้าซื้อกับเจ้ามือตามบ้านนะ นี่ก็ไม่ได้ยุให้เล่นหวยนะแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ มันก็จะได้100 บาทละ100นะบาทละ100ได้ลด 25% 20% 10% แล้วแต่ทุกคนนะ ถ้าท่านถึงเจ้ามือโดยตรงท่านก็ได้ลดเยอะนะฮะอาจจะลด 25 ถึง 30% นะ ถ้าได้ลดถึง 30% มันก็ประมาณ ถ้าเราคิดเทียบกันในเว็บเนี่ยมันก็จ่ายประมาณบาทละ140นะ บาทละ140ครับ จ่าย100เนี่ยฮะแต่ถ้าคิดแบบไม่ลดเนี่ย สมมติเราซื้อ100แล้วอาจจะถึง142 บาทลด 25% ก็อาจจะจ่าย100แบบนี้ไง นะครับ โอเคนะครับ ก็ ชุดสุดซอยงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์วันอังคารที่ถึงนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เสียงแห้ง เมื่อวันคืน2 วันนะที่นครสวรรค์ฝนตก ที่อื่นก็ตกนะมีพายุ โอเคนะครับขอให้ทุกคนสมาชิกโชคดีนะครับ ก็ ท่านสมาชิกที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็ดูในห้องดวงมหาลาภนะห้องดวงมหาลาภ โอเคนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel ครับสวัสดีครับ